จะให้เฮาเอาแฮชแท็กตัวนั้นมา ใช้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้เฮาแต่ว่าเฮาบ่ต้องเอาเขามาใส่ก็ได้เฮา เลื่อนกันไปครับ ครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาคือเก่าครับอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงกานะครับ อยู่ พื้นที่ของทุ่งนาแล้วก็มีการ เล่นเป็นล้านๆหลายล้านนะครับ แล้วก็การสะสมคลิปเร็วเป็นหลายล้านคลิป มันจะมีแฮชแท็กตัวอย่างครับ เขาตั้งสำหรับ กล้องเร็วแล้วก็จะ ขออนุญาตอธิบาย แล้วก็จุดใดถ้าจะเป็นต้องสั่ง ทุกวันต่อไปนั่นเองนะครับ ที่เฮาหันหน้าเข้าหาจอ กดตรงนั้นมันจะเป็นกล้องเร็วนะครับ จุดแรกก็คือสร้างคลิปเร็วด้วยกล้องเร็วนะครับ ที่ไม่ใช่คลิปที่ คลิปต่างๆที่เฮาสต็อกไว้นะครับ แต่ว่ากล้องเร็วอยู่ด้านบน มุมบนซ้ายนะครับนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเขากดเข้าไปครับแล้วจากนั้นมันจะมีเท่าไหร่ครั้งก็ตามนั่นเองนะครับ หรือว่า จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับ หลังจากนั้นเขาจะบอกว่า เยี่ยมมาก ให้คุณแล้วก็มีการ เล่นเป็นล้านๆหลายล้านนะครับ แล้วก็การสะสมคลิปเร็วเป็นหลายล้านคลิป มันจะมีแฮชแท็กตัวอย่างครับ เขา ครับว่าเร็วกดแต่กองเร็ว นี่ครับ จุดหลักๆเลยครับ พี่น้องต้องสั่งให้ได้ทุกวันทุกวันนะครับ3จุดหลักๆนี่ครับ เพียงพอแต่ว่าต้องสั่งทุกวันพี่น้องจำได้ดี จุดที่2อีกจุดหนึ่งครับ สั่งทุกวันคือกันก็คืออยู่ ตัวฝ้ายข้างถ่ายข้างๆถ่ายทอดสั่ง แล้วก็การสั่งของเขาคลิปเร็วอยู่กองเร็วสำคัญแบบนี้ครับ การนำส่งเร็วการเข้าถึงเร็วนะครับ การประมวลผลเร็วด้วยการ และก็การสั่งของเขาคลิปเร็วอยู่กองเร็วสำคัญแบบนี้ครับ การนำส่งเร็วการเข้าถึงเร็วนะครับ การประมวลผลเร็วด้วยการเร็วทุกครั้งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นทางระบบ Facebook เขาจะประมวลผลคำว่าประมวลผลก็คือ ยอดวิวในการรับชมจำนวนคำว่าเร็วกดแต่กองเร็ว นี่ครับ จุดหลักๆเลยครับ พี่น้องต้องสั่งให้ได้ทุกวันทุกวันนะครับ3จุดหลักๆนี่ครับ นะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเขากดเข้าไปครับแล้วจากนั้นมันจะมีนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนหรือผู้ติดตามของเราที่ยัง บ่ท่านเข้าใจนะครับว่า สร้างคลิปสั้นเร็วอยู่กล้องเร็วเขาปากดำเฮากำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับ วันละ3คลิป4คลิป ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เล่นคลิปเดียว แล้วก็หน้า Facebook หลักสำคัญครับ พี่น้องกดเข้าไปก็คือ แล้วก็การสั่งของเขาคลิปเร็วอยู่กองเร็วสำคัญแบบนี้ครับ การนำส่งเร็ว การเข้าถึงเร็วนะครับ การประมวลผลเร็วด้วยการหนึ่งต่างหาก แต่ว่าจุดที่ว่าบ่ต้องรอการประมวลผล จุดแรกครับเขาต้องสร้างก็คือเข้าไปตรงเครื่องมือแดชบอร์ดมืออาชีพ การใช้เรียนเลยครับไหนบ้างแล้วก็จุด ไหนครับที่เราจะเป็นต้องสร้าง คลิปสั้นเร็วทุกวันนั่นเอง ครับ ทำความเข้าใจตอนนี้คลิปเร็วเท่านั้นครับ พี่น้องกดเข้าไปครับมันจะมีคลิปสต็อกเหมือนเดิมหลังจากนั้นพี่น้องกด กล่องด้านบนมันจะเป็น สร้างจากกล่องเร็ว นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายว่า อยู่จุดในบางสั่งจุดหลักๆจริงๆครับเพราะว่าการประมวลผลนั่นก็คืออีกส่วนเลย นั่นเองครับมันจะบ่มีรูปเฮาสต็อกไว้นะครับอย่าลืมมันจะมีเฉพาะกล้อง ครับ จุดที่4ก็คือ ตรงเครื่องมือครับฮับแรงบันดาลมีสายลุง พี่น้องกดเข้าไปตรงสร้างคลิปเร็วมันจะเป็นกล้อง ไอ้กล้องเริ่มจะบันทึกคลิปเร็วได้ทันทีบ่ต้องไปกดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายว่า อยู่จุดในแล้วก็มีการ เล่นเป็นล้านๆหลายล้านนะครับแล้วก็การสะสมคลิปเร็วเป็นหลายล้านคลิป มันจะมีแฮชแท็กตัวอย่างครับเขา ครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาคือเก่าครับอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงกานะครับอยู่ พื้นที่ของทุ่งนาเท่าไหร่ครั้งก็ตามนั่นเองนะครับหรือว่า จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่า เยี่ยมมาก ให้คุณ และก็การสั่งของเขาคลิปเร็วอยู่กองเร็วสำคัญแบบนี้ครับ การนำส่งเร็วการเข้าถึงเร็วนะครับ การประมวลผลเร็วด้วยกันอันนั้นคือจุดที่3หลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นกล้องเร็ว ขึ้นมาทันที เข้าใจว่ากล้องเร็วอยู่จุด ไหนบ้างแล้วก็ไปสร้างตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างทุกวัน ครับ กล้องใจเข้าไปเลยครับมันจะมีแฮชแท็ก ช่องที่แบบว่าคุณภาพของเขาสูงเป็นคลิปเร็วคลิปตัวอย่างคลิปเร็วระดับโลก นะครับเขาปากดำกำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับฟังที่ยังไม่ท่านเข้าใจครับก็ขอให้พี่น้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปนำกันทุกท่านทุกคนขอบคุณสวัสดีครับ เลย อันเองครับมันจะบ่มีรูปเฮาสต็อกไว้นะครับอย่าลืมมันจะมีเฉพาะกล้อง ครับ จุดที่4ก็คือ ตรงเครื่องมือครับฮับแรงบันดาลเขาปากดำกำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับ เข้าใจว่ากล้องเร็วอยู่จุด ไหนบ้างแล้วก็ไปสร้างตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างทุกวัน ครับ กล้องเขาปากดำกำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับ ครับมันจะมีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่าสร้างเอง นั่นแหละครับตัวคนเท่าไหร่ครั้งก็ตามนั่นเองนะครับหรือว่า จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่า เยี่ยมมาก ให้คุณอันนั้นคือจุดที่3หลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นกล่องเดียว ขึ้นมาทันที เขาปักดำกำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับ ครับมันจะมีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่าสร้างเอง นั่นแหละครับตัวกดอันนั้นคือจุดที่3หลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเป็นกล่องเดียว ขึ้นมาทันที นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายว่า อยู่จุดในบางทียังไม่ท่านเข้าใจครับก็ขอให้พี่น้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปนำกันทุกท่านทุกคนขอบคุณสวัสดีครับ กล้องเดียวเอากล้องเดียวก่อนครับกล้องเดียวนะครับกล้องเดียวจุดแรก อยู่หน้า Facebook หลักของเฮาครับข้างๆสตอรี่นะครับมันจะมีคำว่าริว พี่น้องกดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นมันจะมีสายลุงกระจายแล้วจะมีคำว่าสร้าง คลิปเร็วหรือว่าสร้างคลิป นั่นแหละครับพี่น้องกดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นมันจะมีสายลุงกระจายแล้วจะมีคำว่าสร้าง คลิปเร็วหรือว่าสร้างคลิป นั่นแหละครับครับมันจะมีคำว่าสร้างคลิปเร็วหรือว่าสร้างเอง นั่นแหละครับตัวคำว่าเร็วกดแต่กล่องเร็ว นี่ครับ จุดหลักๆเลยครับ พี่น้องต้องสร้างให้ได้ทุกวันทุกวันนะครับ3จุดหลักๆนี่ครับ พี่น้องกดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นมันจะมีสายลุงกระจายแล้วจะมีคำว่าสร้าง คลิปเร็วหรือว่าสร้างคลิป นั่นแหละครับ สร้างคลิป ในรูปแบบลักษณะคล้ายแบบนี้อีก นั่นเองนะครับอันนี้คือจุดที่5หลักๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาจำเป็นต้อง อุปกรณ์ของเขาก็คือกล่องของเขานั่นเองนะครับการ พี่น้องและท่านละคนเนี่ยยังบ่ท่านเข้าใจว่าเขาต้องมาสร้างคลิปเร็วจุดใดบ้าง สำคัญแบบใดและก็ กล้องของเรียวอยู่จุดเข้าใจว่ากล้องเรียวอยู่จุด ไหนบ้างแล้วก็ไปสร้างตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างทุกวัน ครับ กล้องจุดที่3ครับ พี่น้องเข้าไปตรงแดชบอร์ดมืออาชีพ เลื่อนกันไปจะเห็นคำว่าการ challenge ก็คือ สร้างคลิปสั้นเร็วครับต่อไปบัดนี้อันนี้คือจุดหลักๆการสร้างคลิปเร็วแล้วก็ความหมายความสำคัญ จะให้เฮาเอาแฮชแท็กตัวนั้นมาใช้นั่นเองนะครับเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้เฮาแต่ว่าเฮาบ่ต้องเอาเขามาใส่ก็ได้เฮา เลื่อนกันไปกับเขาปักดำเฮากำลังงามพี่น้องตอนนี้เพราะว่า ระบบน้ำ อุดมสมบูรณ์ด้วยปริมาณน้ำฝนที่ ตกดีปีนี้นั่นเองนะครับ สดมันจะเป็นคลิปเร็ว ครับตรงจุดนี้พี่น้องสั่งทุกวันหรือว่าพี่น้องสั่งเข้าใจว่ากล้องเร็วอยู่จุด ไหนบ้างแล้วก็ไปสร้างตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็ต้องสร้างทุกวัน ครับ กล้องใส่กล้องอีกครับก็จะมาเองนั่นก็คือ จุดหลักๆสร้างทุกวันนะครับสร้างทุกวันนะครับ ตรง จุด challenge วันละ1คลิป สร้างคลิป ในรูปแบบลักษณะคล้ายแบบนี้อีก นั่นเองนะครับ อันนี้คือจุดที่ 5 หลักๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาจำเป็นต้องจะให้เขาเอาแฮชแท็กตัวนั้นมา ใช้นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นให้เขาแต่ว่าเขา